ก็ฝนมันจะตกเราก็เลยดูดฝุ่นอย่างเดียว ทาอะไรที่เขาทาในบ่อทาเราทานิดหน่อยเดี๋ยวไม่ทาพวงมาลัยเห็นว่ามาแล้วไง เพิ่งล้างไม่นานด้วย เราคิดได้แล้วรายการมันเพิ่มขึ้นนะ ก็ เราอุตส่าห์พิมพ์ว่า บี อาร์ วี แต่งเต็ม ลงไปใน YouTube มันก็ยังขึ้นน้อยอยู่ดี พ่นแม็กนะไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย เราจะไปพ่นสีแดงเงา นึกสีอื่นไม่ออกเลย แล้วก็สับปะเกียวอีก หมื่นเจ็ดเก้า เพราะฉะนั้นเบรกต้องเอาไว้ก่อนเราไม่ได้ขับเร็วอะไร สอนโปรแกรมยอดทั้งหมดประมาณ สามหมื่น ก็ ไว้คุยกัน <coughs> อาจจะเลยตรุษจีนไปหน่อยไหม แม็กสีแดงนี่ต้องสวยแน่เลยนะ สีแดงของน้าแจ่มเขาเงาด้วย ถอดล้อไว้สามวัน เดี๋ยวดูจะติปเขาเท่าไหร่ดีวะ ภาพจริงสวยกว่าในรูปเยอะนะ เงาแวบเลย โหยแมทแดงสุดยอดเดี๋ยวเขาดู อารมณ์สัก อาจจะเลยครึ่งไว้ไม่ให้ต่ำกว่ารถที่เราเคยขับเมื่อก่อน โอเค อ๋อเป็นพี่สาวเรารถเข้ามาเต็มไปหมดเลย นี่ไปจอดถ้าไปเทียบกับลัมโบเขาบอกโอ้ยรถเราผลิตประเทศเดียวกันเลย